คำถามที่เราจะมาพูดถึงนะครับผมถ้าอาจารย์จะยกตัวอย่าง the the best day นะครับสำหรับผู้ที่เป็นผู้เชื่อ ผู้ติดตามพระเยซูคือ วันอีสเตอร์ เพราะเพราะเหตุผลนี้ครับผมวันอีสเตอร์เราจะมาพูดถึงความสำคัญของวันอีสเตอร์และอาจจะพูดถึงว่าทำไมถึงวันอีสเตอร์มีความสำคัญด้วยทำไมถึง สองพัน ปีหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมถึงเราฉลองสิ่งที่อาจจะดูตอนแรกเนี่ยดูค่อนข้างน่าเศร้ามากกว่าอาจจะดู sad มากกว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในวันนี้ What we're going to talk about is why is Easter so important? Why are we celebrating two thousand years after the event of Easter? และถ้าเราจำได้นะครับผมอาจารย์จะทวนนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของวันอีสเตอร์ทำไมถึงสำคัญถ้าสมมุติว่าคนที่เราไปเจอหรือเราไปคุยกับเพื่อนแล้วไปถามว่าเอ้ยวันอาทิตย์นี้ไปไหนมาอ๋อไปโบสถ์อุ้ยเขามีอะไรที่โบสถ์เขามีวันอีสเตอร์คำถามก็จะขึ้นมาว่าอีสเตอร์คืออะไร เกี่ยวกับกระต่ายไหมเกี่ยวกับไข่ไหมเกี่ยวกับตะกร้าที่จะมีขนมไหมคือคำถามจะมาโดยธรรมชาติว่าอีสเตอร์คืออะไร และในขณะที่เราศึกษากันไปในวันนี้อาจารย์เชื่อว่าเราจะเข้าใจมากขึ้นถึงถึงความสำคัญอาจารย์แบ่งออกมาเป็นมีใครที่นี่เคยไปดูละครเวทีไหมครับ มีนะครับเคยเห็นละครเวทีเนาะมีใครเคยแสดงในละครเวทีไหมครับ อุ๊ยอ๋ออาจารย์นึกว่าจะมีสักคนหนึ่งนะครับผม ในละครเวทีนะครับเราอาจจะเคยไปดูเขาจะมีเป็น act หรือเป็นองค์ใช่ไหมครับเราจะมีองค์ที่หนึ่งปุ๊บปิดม่านอาจจะบางทีม่านปิดหรือบางทีม่านไม่ปิดเราจะเห็นมามันมี transition เข้าไปแล้วก็จะเลื่อนเข้าไป act act ถัดไปหรือองค์องค์ถัดไปสิ่งที่อาจารย์แบ่งออกมาเรื่องที่เราจะมาดูด้วยกันอาจารย์ขอแบ่งเป็นองค์นิดนึงองค์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทั้งหมดเราจะมี six acts ที่เราจะมาดูด้วยกันในขณะที่เรากำลังศึกษากันไปว่าเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถแบ่งแต่ละ act เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงได้แต่อาจารย์จะแบบว่าสรุปแบบกระชั้นชิดให้มันให้มันเข้าใจง่ายและสามารถทำให้เราเข้าถึง เรื่องที่เรากำลังจะมาเรียนด้วยกันอย่างแรกเลยเราจะจำได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์อดัมสอนใช่ไหมครับผมเกี่ยวกับวันอาทิตย์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็มและเขาเอาใบไม้ ใบไม้อะไรนะครับต้นต้นอะไรนะครับจำได้ไหม มะละกอไม่ใช่อ่าใช่ครับใช่ต้นปาล์มใช่ไหมครับไม่ใช่มะละกอหรือกล้วยนะครับผมแต่เขาเอาต้นปาล์มเอาใบไม้จากต้นปาล์ม they took palm leaves และเขาก็มามาเตรียมต้อนรับ พระเยซูคริสต์ในฐานะที่และคำศัพท์ที่เขาใช้เขาใช้คำศัพท์หนึ่งอาจารย์อดัมก็ใช้อาทิตย์ที่แล้วโฮซานาใช่ไหมครับโฮซานามาแล้วก็คือการต้อนรับกษัตริย์ที่เข้ามา ถ้าเราจำได้ในตอนนั้นคนเข้ามาเรียงถนนเหมือนต้อนรับกษัตริย์ที่กำลังจะเสด็จเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็ม อันนี้คือวันอาทิตย์ องค์ที่หนึ่งของเราจะเริ่มต้นวันพฤหัสนะครับผมเราเราตามจันทร์อังคารพุธไปแล้วนะครับผมและเราจะเข้าสู่วันพฤหัสเพราะว่าวันอีสเตอร์เกี่ยวข้องกับช่วงเวลานี้ องค์แรกเลยนะครับผมที่เราจะเห็นคือเมื่อพระเยซูคริสต์คุณคุณเต๋าได้พูดถึงเดี๋ยวเราจะมีรับพิธีมหาสนิทใช่ไหมครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกคนที่รับเชื่อแล้วรับบัพติศมาแล้วเรามีพิธีมหาสนิทมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันพฤหัสเราเรียกว่า the Last Supper นี่คืออาจจะเป็นรูปที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับของของเลโอนาร์โด ดาวินชีที่เขาวาดขึ้นมาเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ แต่จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เขาบอกว่าเป็นพิธีปัสกามาเปลี่ยนเป็นพิธีมหาสนิทสำหรับผู้ที่เป็นผู้เชื่อ เมื่อจบพิธีมหาสนิทเสร็จแล้ว อยากให้ดูตรงนี้นะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จไปที่สวนเกเสมนี เพื่อที่จะทำอะไรจำได้ไหมมีใครจำได้ไหมครับทำไมถึงพระเยซูคริสต์เสด็จไปเมืองเกเสมนี อธิษฐานใช่ครับถ้าเรา อยู่ในช่วงยุคที่มีปัญหาเยอะและเราเครียดใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ไปยืนอยู่ท่ามกลางคนหลายๆคนเราจะพยายามไปหาสถานที่สักที่หนึ่งที่สงบและเงียบนะครับผมอยากจะให้เราดูไปด้วยกันนะครับผมในตรงนี้เพราะว่าเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เราจะมีเราจะได้ยินชื่อของสาวกที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ร้ายนิดนึงในแก๊งนะครับผมมีใครรู้จักชื่อคนนี้ไหมครับ สังเกตนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยจะเรียกชื่อลูกหรือตั้งชื่อลูกว่ายูดาสนะครับผมตอนแรกตอนที่จูดาลูกชายของคนโตของอาจารย์เกิดใช่ไหมครับอาจารย์ไปบอกกับคุณย่าของอาจารย์เคที่ครูเคที่บอกเนี่ยเพิ่งตั้งชื่อลูกตั้งชื่อลูกว่ายูดาเขาก็มองหน้า ไปตั้งชื่อลูกยูดาสทำไมบอกไม่ใช่ยูดาจูดาไม่ใช่ยูดาสก็อ๋อโอเคเผ่ายูดาโอเคไม่มีปัญหานะครับผมแต่ไม่มีใครเราจะสังเกต nobody names their children Judas มีเหตุผลใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่มันมัน connect กับสิ่งที่ไม่ค่อยดีคนพูดทรยศผู้ที่เราไม่สามารถไว้ใจได้นะครับผมในตรงนี้ช่วยฝากให้กับคุณคาร์ลัมกับคุณเอเดรียนด้วยครับ ในขณะที่ ยูดาสไปหาพระเยซูคริสต์ยูดาสไปหาพระเยซูคริสต์เพื่อจะทำหนึ่งอย่างไม่ใช่เพื่อที่จะไปใช้เวลากับพระองค์หรือไปอธิษฐานกับพระองค์แต่ยูดาสไปเพื่อที่จะทรยศ และยูดาสได้คุยไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วว่ากับฟาริสีว่าเฮ้ยถ้าเราพาคุณไปเจอกับพระเยซูคริสต์ตอนเงียบๆตอนไม่มีใครเนี่ย มีอะไรแบบเราสามารถมีการแลกเปลี่ยนอะไรได้ไหมบอกได้สามสิบเหรียญเราจะให้คุณไป ยูดาสก็บอกโอเค ตกลง we will we will do it for thirty pieces of silver I will show you where Jesus is และเขาก็พาไปผมจะขอคุณเปิ้ลช่วยอ่านมาระโกบทที่สิบสี่ข้อที่สี่สิบสามหน่อยครับ
พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้นยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในพวกสาวกสิบสองคน นั้นก็มาหาพระองค์พร้อมกับฝูงชนที่ถือดาบถือไม้ตะบอง ซึ่งเป็นคนของพวกหัวหน้าปุโรหิตพวกธรรมาจารย์และพวกผู้ใหญ่
โอเคนะครับ เมื่อเขาได้ไปแล้วพระเยซูคริสต์พาสาวกของพระองค์ไปด้วยใช่ไหมครับเพื่อไปอธิษฐานใช้เวลากับพระองค์นี่คือองค์แรกของเรานี่คือ opening act ของเราคือพระเยซูคริสต์เข้าไปที่สวนเกเสมนีเพื่อไปอธิษฐานแทนที่จะสงบและเงียบกลับกลายเป็นว่ามีผู้ที่มาทรยศพระองค์แทนและเป็นสาวกแท้ๆเลยของพระองค์คนที่ยูดาสซึ่งอยู่กับพระเยซูคริสต์มาสามปีใช่ไหมครับในในเวลานั้นขายไปแล้วปุ๊บเป็นการแลกเปลี่ยนยูดาสไปหอมแก้มเราจะเราเขาบอกว่าเป็นคิสนะครับผมเป็นการหอมแก้มเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคนนี้แหละคือพระเยซูทหารกลุ่มนี้ไม่ใช่ทหารโรมนะครับแต่เป็นทหารของฟาริสีนะครับเข้าไปจับพระเยซูคริสต์และพาไปขึ้นศาลบอกโอเคพอแล้ว เราจะจับคุณขึ้นศาลไปนะครับในตรงนี้เมื่อเราผ่านจุดตรงนี้ไปโอเคเขาพาพระเยซูคริสต์ล่ามโซ่ไปโดยการที่จริงๆแล้วพระเยซูคริสต์สอนในพระวิหารมาเป็นเวลาหลายหลายเดือนปีแล้วนะครับเข้าไปเยรูซาเล็มไปสอนหลายหลายครั้งแล้วไม่เคยมีคนจับ ให้ให้เรามาดูองค์ที่สอง ในระหว่างเพราะคนแรกองค์แรกเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อยูดาสองค์ที่สองเกี่ยวกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมี leadership value ค่อนข้างดีนะครับเขาชื่อเปโตรช่วงเวลาที่เขามี last supper นะครับผมหรือมื้อสุดท้ายของพระเยซูคริสต์เปโตรเคยบอกเพราะพระเยซูคริสต์บอกเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งในกลุ่มเราทรยศเราเปโตรบอกไม่มีทางพวกนี้อาจจะทรยศแต่เรานะ ให้ตายก็ไม่ยอมทรยศอ่ะเขาฆ่าเราเราก็ไม่ยอมอ่ะเปโตรที่แบบมั่นใจมากใช่ไหมครับที่แบบเราเคยมีเพื่อนไหมเพื่อนแบบโหแบบมั่นใจ self confidence มาก confidence สุดๆคือแบบกล้าพูดกล้าทำเปโตรคือคนนั้น ใจร้อนนิดนึงกล้าพูดนิดนึงแต่เปโตรบอกเลยว่าเราจะไม่มีวันปฏิเสธองค์ที่สองของเราแอคที่สองของเราเมื่อพระเยซูคริสต์พา เมื่อไม่ใช่เมื่อพระเยซูคริสต์พาไปเมื่อทหารพาพระเยซูคริสต์เข้าไปขึ้นศาลณเวลาตอนนั้นเขาพาคนขึ้นมาเป็นพยานเท็จต่อพระองค์และมีคนถามด้วยว่าคุณบอกว่าคุณเป็นพระเจ้าเราก็บอกว่าเราเป็นบอกเนี่ยแหละแค่นี้เราก็รู้แล้ว เราต้องเราต้องจัดการคนนี้เรารับไม่ได้ เราต้องจัดการคนนี้ในเวลาที่กำลังขึ้นศาลอยู่เปโตรกำลังมีปัญหาส่วนตัวของตัวเองเหมือนกันเขายืนอยู่ที่กองไฟอยู่นอกศาล แต่มีคนเห็นเปโตรก็บอกเอ้ย คุณเป็นคนที่ตามผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เหรอคุณเป็นคนติดตามคุณไม่ใช่ลูกศิษย์เขาเหรอเปโตรไม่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 ผมไม่ใช่คนนั้น อีกคนหนึ่งไม่ สำเนียงคุณบ่งบอกแล้วนะว่าคุณน่ะคุณชาวกาลิลีฟังดูก็รู้รู้ทันทีเลยชาวกาลิลีรู้เลยว่าคุณเป็นลูกศิษย์คนนี้เปโตรย้ำแล้วแต่แทนที่จะแบบปฏิเสธแบบสุภาพนี่คือแบบว่าเอาคำหยาบคายมาใช้เพื่อมายืนยันว่าไม่เราไม่รู้จักคนนี้เราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของคนนี้เราไม่รู้จักเลยครั้งที่สาม มีคนมาตามบอกคนนี้แหละคือลูกศิษย์ของพระเยซูคริสต์เมื่อเวลานั้นที่เปโตรปฏิเสธไปมีไก่ขัน เป็นสัญลักษณ์ที่พระเยซูคริสต์บอกว่าเมื่อไก่ขันก่อนไก่ขันเปโตรจะปฏิเสธพระองค์ไปอยากให้ดูในมาระโกบทที่สิบสี่และเราจะอ่านสามข้อนะครับทั้งหมดขอคุณเบิ้ลช่วยอ่านต่อนะครับหกสิบหกถึงหกสิบแปดครับ
ระหว่างที่เปโตรอยู่ที่ลานบ้านข้างล่างมีหญิงคนหนึ่งในพวกสาวใช้ของมหาปุโรหิตเดินมา เมื่อเห็นเปโตรผิงไฟอยู่ นางจ้องมองแล้วพูดว่า เจ้าอยู่กับเยซูชาวนาซาเรตด้วยนี่ แต่เปโตรปฏิเสธว่าที่เจ้าพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ เปโตรจึงออกไปที่ประตูบ้านแล้วไก่ก็ขัน
รู้ทันที ไม่มีใครต้องบอกได้ยินเสียงไก่เขาก็รู้ละ มีเสียงมาแล้ว แตกต่างกันนิดนึงถ้ามีเวลาผมแนะนำถ้าพี่น้องมีเวลากลับไปศึกษาดูความแตกต่างระหว่างยูดาสกับเปโตรเพราะทั้งสองคนล้มเหลวนะครับ ยูดาสก็ล้มเหลวทรยศพระเยซูคริสต์เปโตรก็ล้มเหลวเหมือนกัน fail เหมือนกันเพราะปฏิเสธว่าไม่รู้จักเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้พูดอะไรอยู่ไม่เข้าใจไก่ขันทันทีรู้เลยรู้แก่ใจสำนึกผิดเลยใช่ไหมครับแต่พระเยซูคริสต์จะกลับมาใช้เปโตรครับในองค์แรกองค์ที่สองเราเห็นผู้ชายสองคนองค์แรกคือผู้ชายที่เรามาดูคือยูดาสองค์ที่สองคือเปโตรองค์ที่สามเราจะมี ไม่ใช่พระเอก แต่มีบทบาทที่ค่อนข้างสำคัญในเวลานั้น ในองค์ที่สาม เมื่อเขาจบศาลตรงนี้ปัญหาที่ฟาริสีเขามีคือเขาไม่สามารถสั่งฆ่าได้เพราะช่วงนี้เขากำลังรักษาพิธีปัสกาไม่สามารถจะจับใครมาฆ่าได้มันจะผิดต่อกฎหมายของเขาเขาเลยบอกว่าเราจะปล่อยเขาไปเหรอไม่ได้ เราต้องหาวิธีที่จะจำกัดคนนี้กำจัดคนนี้ ถ้าเราจะกำจัดคนนี้ เราต้องทำภายใต้กฎหมายของผู้ที่กำลังปกครองอยู่ในเวลานั้นคือชาว โรม บอกเรามีวิธี ในช่วงพิธีปัสกาคนจะเดินทางเข้าไปที่เมืองกรุงเยรูซาเล็มที่เป็นชาวยิวนะเป็นแสนคนเลยนะครับผมเยอะมากๆและฟาริสีรู้ว่าเขาคือคนที่ถืออำนาจใช่ไหมเขากำลังเดินทางเข้ามาเพื่อพิธีปัสกาเขาคือคนที่จะดำเนินการในพิธีนี้ทุกคนต้องเข้ามาถึงเขาเขาบอกเราจะเอาอย่างนี้เราจะพาไปหาคนที่มีอำนาจชาวโรม เราจะไปหา คนที่ชื่อปิลาต ในเวลานั้นปิลาตคือผู้ที่ปกครองและช่วงพิธีปัสกาเขาจะเดินทางไปอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อให้มีความสงบเพราะว่าอะไรถ้ามีกบฏหรือประท้วงเกิดขึ้นใครจะรับผิดชอบครับ เขาต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับไม่ใช่ทหารแต่เขาจะเป็นคนที่รับผิดชอบและถ้าซีซ่ารู้ว่าคุณปกครองเมืองแค่นี้ไม่ได้ เราก็จะทิ้งคุณไป เราเทคุณทิ้งเราเอาคนอื่นเข้ามาแทนได้ไม่มีปัญหาปีลาตกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจฟาริสีพาผู้ชายคนนี้ถ้านึกสภาพ พระเยซูคริสต์ซึ่งดู อ่อนโยนสุภาพ ล่ามโซ่ถูกนำไปให้กับปีลาตและฟาริสีก็บอกดูสิคนนี้แหละคนนี้แหละสร้างปัญหาปีลาตจะมีความเข้าใจ ทำไมเหรอคนคนนี้อันตรายมากเลยเหรอคือแบบเขาก่อกบฏเหรอไม่ และและเขาขโมยของไหมไม่ คืออะไรปัญหาคืออะไรปีลาตน่าจะคัดกรองนิดนึงว่า เรามีเรามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าคือเรามีเจตนาอะไรหรือเปล่า ฟาริสีก็บอกตรงๆเลยเราไม่ชอบคนนี้ คนนี้อ้างว่าเป็นพระเจ้า ชาวโรมไม่สนใจครับชาวโรมมีพระเจ้าหลายหลายองค์เขาจะเขาจะมี หนึ่งองค์สององค์เขาจะเลือกตัวเองพระเจ้าก็แล้วแต่เขาแต่สำหรับชาวยิวเป็นไปไม่ได้เขาบอกไม่เราไม่ยอมรับและคนนี้กำลังจะยึดอำนาจเขากำลังจะดึงคนไปจากเราเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ถึงปีลาต เมื่อเขาไปถึงปีลาตเราต้องเข้าใจนะครับผมว่ามาระโกบทที่สิบห้าข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้าจะพูดถึงการตัดสินใจของปีลาตในตรงนี้เดี๋ยวผมขอคุณเบิ้ลช่วยอ่านข้อที่สิบสี่และข้อที่สิบห้าครับ
ปีลาตจึงถามว่าตรึงทำไมเขาทำผิดอะไรแต่ประชาชนยิ่งตะโกนว่าตรึงเขาที่กางเขนปีลาตต้องการจะเอาใจฝูงชนจึงปล่อยบารับบัสให้แก่พวกเขา และเมื่อให้โบยตีพระเยซูแล้วจึงมอบให้พวกเขาเอาไปตรึงที่กางเขน
อันนี้สำคัญมากนะครับผมเพราะว่าเมื่อถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจปีลาตบอกว่า คุณจะให้เราทำอะไรตึงตึงทำไมตรึงตึงทำไมตรึงคือไม่ไม่ตอบอ่ะคือไม่ให้เหตุผลเขาบอกเราไม่ชอบเราไม่เอาภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า crucify crucify คือวิธีประหารชีวิตแบบ แบบโหดที่สุดของชาวโรม ใช่ไหมครับโหดที่สุดของชาวโรมเป็นเป็นการเป็นการประหารชีวิตที่จะทำให้คนนั้นอายที่สุดจะเป็นการประหารชีวิตที่ใช้เวลานานในในเวลานั้นเพราะฉะนั้นการที่ฟาริสีซึ่งเป็นหัวหน้าทางด้านศาสนานำผู้ชายคนนี้เข้ามาเพื่อจะบอกว่าเราต้องการให้คุณไม่ใช่แค่ตีเขาเฆี่ยนตีและส่งกลับบ้าน แต่เราต้องการให้คุณฆ่า อันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย และปีลาตบอกว่าตอนแรกบอกว่าเราไม่เห็นว่าเขาผิดถ้าคุณไปอ่านข้อพระคัมภีร์ก่อนหน้านี้ปีลาตบอกว่า there's there's nothing wrong เขาไม่ได้มีซินเขาไม่ได้ทำบาปหรือละเมิดกฎหมาย แต่ฟาริสีบอก ถ้าคุณรู้ตำแหน่งของคุณนะ คุณรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ตามใจของเรา ฟาริสีสามารถทำอะไรได้บ้างในเวลานั้นเขาสามารถก่อกบฏได้และจะทำให้ปิลาตเสียหน้า เขาสามารถทำเขามีอำนาจในตรงนี้เขาบอกว่าปิลาตเอ้ย เราต้องการให้คุณทำจัดการคนนี้ไป ในปิลาตเขาทำเขาทำเขาเขาเรียกเขาทำพิธี what he did was um, for the governor for Pontius Pilate what he did was he he said he washed his hands เราเรามีสำนวนภาษาอังกฤษใช่ไหม I wash my hands of you I wash my hands of this ก็คือเราจะล้างมือก็คือเราไม่เอาเราไม่เราไม่เราไม่ยุ่งด้วยเราไม่เกี่ยวด้วย ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วถามว่าเกี่ยวไหม ปากบอกว่าสั่งเอาไปตรึงมือล้างมือบอกเราไม่เกี่ยวมันมันผิดกันใช่ไหมครับปีลาตอยากจะอยากจะเหมือนปลอบใจตัวเองว่าจริงๆเราไม่เห็นด้วยเราไม่เห็นด้วยเออจับเขาไปตรึง ใช่ไหมครับปีลาตก็เขวเหมือนกัน ที่เราบอกว่าองค์ที่หนึ่งเรามียูดาสใช่ไหมครับองค์ที่สองเรามีเปโตรทั้งสองคน พลาดเรามาถึงองค์ที่สามปีลาตต้องมาตัดสินใจว่าเราจะทำในสิ่งที่สะดวก ทำตามใจของกลุ่มนี้หรือเราจะทำตามสิ่งที่ถูกต้อง ปีลาตเลือกที่จะพยายามทำทั้งสองทั้งล้างมือเราไม่คิดว่าเขาผิดแต่เอาไปฆ่าได้ ใช่ไหมครับ ผิดเหมือนกัน ทั้งสามคนนี้ เรามาถึงองค์ที่สี่ เรามาถึง Act โฟร์ ของเรา หลังจากที่เฆี่ยนตีพระเยซูคริสต์แล้วและนี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงอีสเตอร์สำคัญอีสเตอร์จริงๆแล้วเป็นการฉลองถึงไม่ใช่แค่การสิ้นพระชนม์แต่มีมากไปกว่านั้นด้วยอยากให้ดูในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านพระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปคือพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับไม่มีบาปให้บาปเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์เมื่อถามว่าทำไมถึงพระเยซูคริสต์ต้องทำสิ่งนี้เพราะอาจารย์จะเบรกตรงนี้นิดนึงพระเยซูคริสต์สามารถหยุดทุกอย่างได้ณเวลาตอนนั้น Jesus could have stopped everything at that point เขาบอกเราพอแล้ว ไม่มีปัญหาพระเยซูคริสต์มีอำนาจเราถ้ากลับไปอ่านในสวนเกเสมนีพระเยซูคริสต์มีอำนาจที่จะให้ทุกคนล้มกับพื้นพระเยซูคริสต์เดินหนีได้ พระเยซูคริสต์ไม่ใช่แค่นั้นเปโตรเอาเอาดาบไปฟันหูพระเยซูคริสต์ยังเอาหูไปไปแปะ กลับไปให้รักษาให้หายดีอีกรอบใช่ไหมพระเยซูคริสต์มีอำนาจที่จะห้ามทุกอย่าง แต่พระเยซูคริสต์ไม่ห้ามเพราะความจำเป็นใช่ไหมครับในสองโครินธ์อาจารย์เปาโลบอกว่า เพราะว่าเรามีบาปใช่ไหมครับเราเราทุกคนมีบาป และเพราะเหตุผลนี้เราต้องหาวิธีที่เราจะสามารถพระคัมภีร์บอกว่าคืนดีกับพระเจ้าได้ถ้าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ถูกกับพระเจ้าได้เหมือนกับถ้าเราเคยทำผิดกับเพื่อนเราต้องหาวิธีที่จะคืนดีกับเพื่อนกับพระเจ้าก็เหมือนกันเมื่อเราทำบาปเราต้องหาวิธีคืนดีกับพระเจ้าและพระเจ้าบอกเราจะทำทางให้คุณก็คือเราจะส่งลูกของเราไปพระเยซูคริสต์ซึ่งไม่มีบาปให้รับโทษแทนคุณ ให้รับโทษแทน ตัวคุณก็คือแทนที่เราควรที่จะตกนรกเพราะความบาปของเราเราสามารถไปสวรรค์ได้นี่คือข่าวดีของพระคัมภีร์เราทุกคนสามารถไปสวรรค์ได้ถ้าเรายอมเชื่อในพระเยซูคริสต์เรามาดูองค์ที่สี่ด้วยกัน เพราะองค์ที่สี่จะเป็นองค์ที่เป็นเหมือนกับไคลเกือบจะเหมือนไคลแม็กซ์นะครับ ในเรื่องนี้ พระปิลาตสั่งให้ในในเวลานั้นเป็น tradition ของเขาเขาต้องแบก cross beam นะครับผมหรือไม่เขาไม่ได้ลากทั้งทั้งไม้กางเขนนะครับเขาจะลากลากแค่ cross beam ขึ้นไปและเขาจะลากขึ้นไปในจุดที่เขาจะทำแค่แค่ถูกตรึงก็แย่พอละเราต้องลากไปด้วยได้แย่กว่าเดิมอีกนะครับหนักกว่าเดิมอีกแต่เขาบังคับในช่วงเวลานั้นเขาบังคับพระเยซูคริสต์ให้พาไปและในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาพระคัมภีร์บอกว่าเก้านาฬิกาในวันศุกร์ทุกอย่างเกิดขึ้นวันพฤหัสใช่ไหมครับในวันศุกร์นั้นตอนเช้า พระเยซูคริสต์ถูกตรึงบนไม้กางเขนเดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันมาระโกบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ขอคุณเบิ้ลช่วยอ่านครับ
พวกเขาพาพระองค์มาถึงที่แห่งหนึ่งชื่อกัลโกธาแปลว่ากะละกะโหลกศีรษะ แล้วพวกเขาเอาเหล้าองุ่นผสมกับมดยอบให้พระองค์เสวย แต่พระองค์ไม่ทรงรับ แล้วพวกเขาก็ตรึงพระองค์ที่กางเขนและเอาฉลองพระองค์ของพระองค์มาจับฉลากแบ่งกันเพื่อจะรู้ว่าใครได้อะไร
อันนี้น่าสนใจคิดว่าฟาริสีมีความรู้สึกอารมณ์ประมาณไหนครับณเวลาตอนนั้น จบโอเค สักทีใช่ไหมครับเราเบื่อคนนี้มาสามปีแล้วเราต้องทนกับครูสอนคนนี้มาสามปีแล้วแต่ แต่ เมื่อตรึงบนไม้กางเขนแล้ว และพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วเขาก็เอาพระศพของพระองค์ลงมาและมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อ โยเซฟนะครับผมโยเซฟขอพระศพของพระองค์เพื่อที่จะไปฝังในอุโมงค์ในเวลานั้นส่วนใหญ่เขาจะโยนศพนอกเมืองแล้วก็ทิ้งไว้แต่ณเวลาตอนนั้นโยเซฟผู้ชายคนหนึ่งไปหาเพื่อที่จะขอพระศพเพื่อที่จะฝังในอุโมงค์ เมื่อเขาฝังแล้วนะครับผมอยากให้ดูเพราะว่าในองค์ที่ห้าในตรงนี้เมื่อโยเซฟเข้าไปแล้วก็ไปรับพระศพของพระองค์เพื่อเพื่อที่จะให้เกียรติอย่างแรกเลยแต่มากไปกว่านั้นพระเยซูคริสต์ยังสัญญานะครับว่าจะฟื้นขึ้นมาใหม่ยังมีคำสัญญาแต่แต่น่าจะมีความเศร้ามากกว่าน่าจะมีความคิดว่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้ละเพราะจำได้ใช่ไหมวันอาทิตย์ตอนที่ต้อนรับเข้ามาต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นกษัตริย์วันศุกร์ ถูกตรึงบนไม้กางเขนกับโจรอีกสองคนมันค่อนข้างจะผิดกันนะครับผมมันค่อนข้างจะกลับหัวกัน แต่เมื่อเขาฝังในอุโมงค์อันนี้เราอาจจะเป็นความรู้รอบตัวของเราทำไมถึงต้องฝังในอุโมงค์และต้องเอาก้อนหินไปปิดเพราะในเวลานั้นดินที่อยู่รอบเวลานั้นเขาจะไม่ขุดดินเพราะดินแข็งมากเขาจะไปหาอุโมงค์ฝังในอุโมงค์และเอาก้อนหินไปปิดเพื่อจะไม่มีสัตว์ป่าหรืออะไรเข้าไปกิน ศพในในแต่ละในแต่ละที่เพราะเพราะเวลานั้นเขาฝังในอุโมงค์แล้ว วันศุกร์ตอนเย็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันเสาร์ทุกอย่างเงียบวันอาทิตย์ เรามาถึง องค์ที่หกละ เมื่อก่อนที่เขาจะฝังในอุโมงค์ฟาริสีไปหาปิลาตอีกรอบหนึ่งบอกว่าโอเคคุณทำมาดีแล้วขอบคุณมากคุณจัดการคนนี้แต่เราขออีกอย่างหนึ่ง we need one more thing. We need you to place guards in front of the tomb. ทำไมถึงคิดว่าเขาจะให้เขาตั้ง ให้เขามามี ทหารไปคุมหน้าอุโมงค์ฝังศพครับคิดว่าทำไม Why why do you think they would put soldiers in front of the tomb? ขโมยใครจะขโมยศพครับ Anybody <laughs> บอกเพื่ออะไรใช่ไหมว่าแต่แต่ทำไมถึงจะมีคนคิดว่าคิดว่าจะมีคนไปขโมยศพของพระองค์ รู้ไหมครับทำไม ทรัพย์สมบัติอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงใช่ไหมครับหรือเรามีแล้วอาจจะมีทรัพย์สมบัติอาจจะมีผ้าในเวลานั้นพระเยซูคริสต์ทำการอัศจรรย์หลายอย่างถ้าได้ผ้าอะไรสักอย่างจากคนนี้ กระดูกอะไร มีอะไรมากกว่านั้นไหมครับ จำได้ใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์บอกตอนตอนแรกเลยว่าเดี๋ยวเราจะฟื้นคืนคืนชีพ และฟาริสีก็คิดล่วงหน้าฟาริสีฉลาดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ฉลาดมีการศึกษานะฟาริสีบอกว่าไม่เราต้องการให้มีทหารเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีสาวก ของพระเยซูมาขโมยศพแล้วบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนคืนชีพแล้วพระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมาแล้ว เราต้องการห้ามตรงนี้เราต้องการให้ไม่มีใครขโมยศพพระองค์ช่วยไปตั้งเอาทหารไปไปไปเป็นการ์ดให้หน่อยไปป้องกันให้หน่อย ปีลาตบอกโอเคอะไรกันณเวลานั้นปีลาตคงอะไรก็ได้ขอให้มันจบจบไปให้มันเสร็จเสร็จไป และตรงนี้คือไคลแม็กซ์ของ ของเรื่องนี้ เมื่อเรามาถึงตรงนี้ พระเยซูคริสต์ บอกกับสาวกไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ทุกคนกระจายนะครับคือวิ่งกันกระจายเลยเมื่อพระเยซูคริสต์ถูกจับทุกคนเลย แม้กระทั่งเปโตรผู้ที่แบบเราจะสู้แทนพระองค์ยังยังปฏิเสธว่ารู้จักแม้แม้กระทั่งแค่รู้จักกับพระองค์ยังบอกเราเราไม่รู้จักเราไม่ได้เป็นลูกศิษย์ใช่ไหมครับสาวกไม่มีใครอยู่ด้วยแต่มีผู้ที่ยังยังซื่อสัตย์กับพระองค์ก็คือสตรีมีกลุ่มสตรีมีมารีสองมารีมีโยฮันนาที่ไปเพื่อที่จะไปชโลมศพในเวลานั้นเขาไม่ได้มียาอย่างที่เรามีใช่ไหมครับเขาจะไปชโลมศพเป็นเป็นหนึ่งเป็นการให้เกียรติสองเป็นการดับกลิ่นนะครับสำหรับพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นสตรี สามสี่ คนนี้เดินทางไปที่อุโมงค์ฝังศพแต่สิ่งที่เขาเจอทำให้แปลกใจ อย่างแรกเลยสตรีน่าจะคิดเราจะเข้าไปได้ไงถ้าเขามีก้อนหินอันใหญ่เบ้อเร่อเลยบังออยู่ข้างหน้าศพอย่างที่สองถ้ามีทหารล่ะแล้วเราจะเราจะคุยไงให้เขาช่วยกลิ้งก้อนหินไปหน่อยได้ไหมเขาจะยอมทำให้เราหรือเปล่าแต่เมื่อเขาเดินไป ทหารก็ไม่มีและก้อนหินถูกกลิ้งไป เอะใจทันทีอ้าว what happened what happened to the tomb what happened to the stone ทำไมถึงไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันมาระโกพูดถึงเรื่องนี้ในข้อบทที่สิบหกข้อที่สี่ถึงหกครับ
เพราะเป็นหินก้อนใหญ่ แต่เมื่อพวกนางมองดู ก็เห็นหินก้อนนั้นกลิ้งออกไปแล้ว เมื่อพวกนางเข้าไปในอุโมงค์ก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งใส่เสื้อคลุมยาวสีขาว นั่งอยู่ทางขวามือ พวกนางก็ตกตะลึง ชายหนุ่มคนนั้นบอกพวกนางว่า อย่ามัวตะลึงอยู่เลย พวกท่านมาหาพระเยซูชาวนาซาเรตผู้ทรงถูกตรึงที่กางเขนสินะ พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ จงดูที่ที่วางพระศพของพระองค์เถิด
ณเวลาตอนนั้นนะครับผมณเวลาตอนนั้นภาษาอังกฤษจริงๆและตามประเพณีของตั้งแต่คริสตศักราชประมาณสองร้อยนะครับผมเขาจะมีประเพณีในภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า he is risen และคนอื่นก็จะบอกว่า he is risen indeed เป็นการบอกว่าในข้อนี้บอกว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วนะครับในเวลานั้นสตรีเดินไปถึงอุโมงค์และเห็นทูตสวรรค์ทูตสวรรค์ What are you doing มาทำอะไรที่นี่ มาหาคนเป็นในสุสานทำไม คุณมาหาคนที่มีชีวิตอยู่ที่นี่ทำไมเพราะว่าไม่มีแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว ใช่ไหมครับอันนี้เป็นเหตุผลที่มีความชื่นชมยินดีในวันอีสเตอร์อีสเตอร์ไม่ได้จบกับการฝังพระองค์และจบแค่นี้และเราก็ระลึกถึงพระเยซูคริสต์แต่วันอีสเตอร์คือการฉลองสำหรับคริสเตียนคือการฉลองการที่พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเราและฟื้นคืนชีพในวันที่สาม ในเวลานี้สิ่งที่เราสังเกตกับวันอีสเตอร์นะครับ พระเยซูคริสต์ยอมที่จะรับโทษแทนเรา ในเมื่อเราไม่สมควร พระเยซูคริสต์ยอมแสดงความรักด้วยการยอมทรมานยอมตายแทนความผิดบาปโดยปราศจากความผิดบาปพระเยซูคริสต์ไม่มีความผิดบาปและยอมที่จะรับบาปของเราพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อ ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้เราเราก็รอดใช่ไหมอันนี้คือข่าวดีของเราอันนี้คือข่าวดีเราไม่ต้องกังวลว่าชีวิตหลังความตายจะเป็นยังไงเราจะต้องเจออะไรบ้างพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราจะมีชีวิตนิรันดร์ สำหรับวันนี้ อาจารย์อยากจะถามไม่กี่คำถามนะครับผมแต่คำถามแรกนะครับคำถามแรก ถ้าคุณเมื่อเมื่อคุณเจอกับการทดลองในเรื่องของความเชื่อ คุณคุณปฏิบัติยังไง ใช่ไหมครับยูดาสเปโตรเจอปัญหานี้ใช่ไหมครับเมื่อถูกทดลอง ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรเอาสิ่งที่ง่ายกว่าเอาสิ่งที่สบายกว่าใช่ไหมครับเมื่อเปรียบเทียบ กับการเลือกในสิ่งที่จะทำในสิ่งที่สะดวกหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องเราเรามักจะเลือกอะไร อันนี้เป็นคำถามที่สอง ทุกคนต้องเจอใช่ไหมเราเราทุกคนต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยาก เราทุกคนจะเจอกับสถานการณ์ที่เราต้องเลือกเราต้อง make a choice. Will I choose what is comfortable or will I choose what is right? บางทีมันไม่ได้ไปด้วยกันใช่ไหมครับบางทีสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้เป็นสิ่งที่ง่าย เราจะเลือกที่จะทำอะไร และคำถามสุดท้าย สำหรับคุณวันอีสเตอร์คืออะไร สำหรับคุณวันอีสเตอร์มีความสำคัญไหม สำหรับเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ถ้าไม่มีวันอีสเตอร์เราจะไม่ได้มีวันคริสต์มาสนะครับเราจะไม่ฉลองวันคริสต์มาสถ้าไม่มีวันอีสเตอร์เพราะถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ฟื้นคืนชีพหมายความว่าพระเยซูคริสต์ก็เหมือนพวกเรา เพราะเมื่อเราจะจัดงานศพของตัวเองเราก็จะไม่ได้ไม่มีใครต้องมาหาหลุมฝังศพของอาจารย์นะครับหลังจากเสียชีวิตแล้วสามวันถัดไปอาจารย์ก็จะอยู่ที่เดิมนะครับแต่เรารู้ใช่ไหมครับสำหรับพระเยซูคริสต์ว่าพระเยซูคริสต์ยังมีชีวิตอยู่ และนี่คือข่าวดีสำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อเราไม่ได้ฝากความหวังของเราในผู้ที่ เรากำลังฝากความหวังของเราในผู้ที่มีชีวิตและมีชีวิตนิรันดร์ What is Easter to you? Who are you relying on, or what are you relying on for eternity, for eternal life?